หนาวซุยบุม ไปเร็ว
ลืม ไอเติ้ล
เฮ้ยลิกเตอร์โรมนี่หว่า งั้นเดี๋ยวกูไปเจอมันเองกูไปเจอมีน่าเอง
เฮ้ย โดน โดนสอง
ไปโดจะไอ้นั่นเหรอ
โดนสองตัวแม่งก็ได้สองอันเลยเว้ย ปึ๊บ
ตายซะ
ไม่ตายมีสติกเกอร์
ถ้ามิดใช่ไหม
ใช่
เออ
มึงตายแล้วเนี่ยมึงตายเนี่ย
ถึกมากกว่าไอ้ศาสตร์
อืม
ถึกมากกว่าไอ้ศาสตร์
สวย
มึงเอาใช่ไหมไอสัตว์อะไรมึงงัด <laughs> งัด fighter ไอสัตว์ เรา เน้นถึกเน้นถึก
ทีมมาถึกทั้งทีมทั้งทีมมาถึก
เอาถึกเข้าว่า damage อยู่ที่แซนคนเดียวบอกเลย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อืม
คุยอะไรมามีหน้าเหรอไอ้เหี้ยมึงเลือกมาผิดตัวแล้วไอ้เหี้ย
เป็นไรก็เอามีหน้าออฟเลน
มึงคิดว่า
เป็นไร
กดฟอร์เรนได้เหรอมึงฟอร์เรนโง่ๆกดได้แต่ไม่ใช่แบบกูอย่าดัน เก่งจัด ปากดีจัด
ไม่อยู่หน้ากู ก็ได้เปรียบของเราตรงนี้อยู่คือเรามีตัวใช้มานาอยู่แค่ตัวเดียว <laughs> มีแฟนเดียวคนเดียวที่ใช้มานา แตก แตกโอ้
โอ้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ยจะไหลใครจะไหลใครไหลใครครับ
เน็ตฟิลิปนะ
ไหลใครไหลใคร
คุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไรฮะ
โมบี้หรือเปล่า ปุ๊บ
คุยอะไร ถามว่าเป็นคุยอะไร
มาเก่งหน้ากูนี่มาไอ้สัตว์ฮะ มาตามภาษาไอ้เหี้ย
ไอเดียได้
นี่เนี่ย เหมือนเก่งไอ้สัตว์
เออ
ปึ้ม
คือแบบ ปุ๊บ
ไหลใครสัตว์ไหลใครมึง
อ้า
ไหลใคร
อะไร
ลิกเตอร์มา
เป็นเอาเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เอาเหรอ มึงจะเอาเหรอฮะ กูบอกเลยตอนนี้กูลำโหดมาก กูเรียนนาฏศิลป์มาไอ้สัตว์
ไอ้สัสมือไม้อ่อนไปหมด
มือไม้อ่อนดิ โดนดัดมาตั้งแต่เด็ก
แต่
เฮ้ย
แต่อย่างเดียวที่ดัดไม่ได้เลยก็คือสันดานนะครับดัดไม่ได้เลย
โด อันติ
<laughs> สันดานยังเสียอยู่
เวทบูมาดิไอเวทเลยมาดิ โอ้ยอ่อนเอ้ย เฮ้ย โดนดึงเข้าบ้านตายไปเลยอีกรอบนึงอ่ะ
ตอนนี้ชิวๆไบบอล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรโอ้ยยายยาย มันมีแดงไงไอ้สัตว์คุณนืด
แตก
มันเหนือที่หน้ากูนี่ไหม
เอามีหน้าดิเอามีหน้าดิ
เฮ้ยมันเหนือที่หน้ากูนี่มา เก่งมากไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ย
อ้าวว้าวโคตรกาก
นอน
ไหนเฮียบัสอยู่ไหนวะมึงเปรี้ยวตีนกันเมื่อกี้
ไอ้บันนี่เก่งคนเลือดน้อยอ่ะ
ฮายาเตะฮายาเตะ
เย้ไตเติ้ลอย่างโหด
มึงยังไม่กลับอีกเหรอฮะ อ้าวไอสัตว์ดอกว่าวไอ้เหี้ย มึงเปรี้ยวอ่ะไอสัตว์ไอสัตว์นี่เปรี้ยวไม่จบไม่จบ ไอ้เหี้ยโดนแค่ skill สาม skill สองครั้งที่สามแม่งก็เกือบตายแล้วแรงขนาดนั้นเลยเวอร์ปะ
เฮ้ยเฮ้ยมันลงอะไรวะเดี๋ยว
ใครลง
ลงแล้วลงวะ แตกแน่มึง อะไรน้องอะไรเราน้อง น้องทำอะไรอยู่น้อง น้องทำอะไรอะครับทำอะไรอะครับน้อง ทำอะไรอะครับน้อง ไอออนขอโทษขอโทษ
แตกหมดเลยว่ะ
อะไรสิ
อะไรชี้อะไรชี้
<laughs> อะไรสิ
อารมณ์
เรียกตัวมาอารมณ์ไหน
ใครออกตาเลี่ยอะไรทีเนี้ย
ข้าออกแล้วไง
ข้าก็จะออก
อยากออกด้วยมันถึกอะ
ออกแม่งให้หมดเลยเออ
<laughs> แพ้หายเลยอ่ะ
เป็นตัวเดียวที่โดนล้วงได้นะแซน
แล้วก็เกาะกันออกมารวมกัน
ไอสัตว์นี่โดน
ไหน ไหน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  มายังไง
<laughs> ถาโถม <laughs> ถาโถมเข้าใส่
เป็นแต่ตัวถาโถมได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์
ถาโถมเข้าใส่
โอ้
ถาโถม
โดนโถไม่เหี้ย
ถาโถมไอสัตว์แตกหมดไอ้เหี้ย
อะไรวะ
โอ้ยเหี้ยโดนโถ
ถอยกันถอยกันถอยกัน ถอยกันถอยกัน
เหี้ยแต่โดดจังวะ
ไบแซน
เกิน
อ้าวเอาเปรี้ยวจาน พี่ก็บอกอยู่ว่าถอย
แฟนนั่นของจริงเข้าไปบวกแม่ง
เออ โหดเกิน
ให้หมดเลยตรงเนี้ยไอ้เหี้ยมาเด็ มาเด็
โหดจุง
เฮ้ยกำลังไปวะกำลังไปวะอยากตายด้วยอยากตายด้วย
ให้หมดเลย โอ้ย
อยากตายด้วย
ยังไง
อุ้ยดอกว่าว
มันยังไงมันยังไง มันยังไง
ยืนตี
ตี
ยังไงยังไงมันยังไง
ยืนตี ยืนเต้นหน่อยดิ
เฮ้ยไม่มีท่าเต้น อ๋อตัวฮิวนี่หว่า ลืมว่าไม่มีท่าเต้น เวเลสแม่ง
เล่นเล่นเล่น
ไอเตอร์ไม่มีอันติเฮ้ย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 
แต่ อะไรของมึงวะ
ไม่ชัดปะ
เฮ้ยบาร์มันไม่กล้าเข้าไหวเหี้ย
ถึงเพื่อน
เข้าใครอ่ะลูกพี่ ลูกพี่จะเข้าใคร
ใครมันชัดกว่าเหรอหนังอะไรอ่ะ
11 วิ ขอมีอันตีกัน
ที่ไหนอ่ะ
ใช่
คิงดอมเหรอ
ไม่ใช่เกาหลีเว้ย
มาเก่งที่หน้ากันนี่มาพวกมึง
ใช่ที่นางเอกเป็นนางเงือก
ให้ไปทางเงือก แฟนตาซีแล้ว
ต้นไม้ลอยแบบอ่อนมาก
เฮ้ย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 
น้ำ
พายุแรงจัด
หอยเลยป่า
โอ้ดอกว่าว
พายุมา
ไหลไปโดนตัวนั้นเฉย เอาแต่ตาย
เอาไงมึงอ่ะ
อ๋อ
เอล
โดนพัดขึ้นมาครับ
ยังไงสิ <laughs> ลิกเตอร์ยังไงสิ บ้อง
เอา
ไอ้บ้องโอ้โห
พี่บอกปลาไม่โดนเหรอเนี่ย
เออถ้าปลาโดนแม่งตายแล้วกูวิ่งไม่ทันนี่เฮีย
อ่ะโอ้โห
คุณเลือกบัคมาผิดเวลาแล้วคุณอ่ะคุณ
ยังสุดไอ้เหี้ย
อืมโดนไฮเตะ ไม่ถึงวะ เฮ้ยกูโดนป้อมตี
โยนไอสัตว์พวกมึงโยนแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เขาได้สองตัว
เมื่อกี้อันติไม่ถึงไอ้เหี้ย
เอาแล้วพระองค์ทรง
ผมมาเลย
เอามันดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโง่วะ เฮ้ยอะไรกับแม่งวะ
อะไรทำเหี้ยอะไรครับไอสัตว์ กูยืนเฝ้ามังกรเลยผู้พิชิตมังกร
มันยิงกันแบบ
ไหนเข้ามาดิเข้ามาดิ
มันเป็นแฟนตาซีปนตลกอ่ะ
จะแปลออกมาได้ไง
ใครไปอยู่ตรงนั้นวะเหี้ย เอาไตเติ้ลมากันเอาไตเติ้ลมา ดึงกูมาทำไมอ่ะ ดึงกูมาทำไม ดึงกูมาทำไม ดึง มาทำไมดึงมาทำไม
ไอ้เหี้ยเข้าอย่างมั่วไอ้สัตว์
ยังไงวะ
ยืนเต้นด้วยไอ้สัตว์
อืมอลิตากล้าม
อยากสุดไอ้เหี้ย
สนุกว่ะไอ้เหี้ย แม่งโถมสัตว์